กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้านะครับ เลิงสารนะครับ โกะสี่มาห้าดับหกเกิดนะครับ สามตัวนะครับ บนนะครับให้หลักหกนะครับ เด่นหกวิ่งหกลูดหกนะครับ หกศูนย์สี่ หกหนึ่งสี่ สามหกศูนย์ สี่หนึ่งหก สองตัวนะครับ ให้หลักเก้านะครับ สองเก้า หนึ่งเก้า สามเก้า สี่เก้านะครับ เด่นหกวิ่งหกลูดหกนะครับ สายวิ่งสายลูดชอบหกวันนี้จัดเลยนะครับ ท่านผู้ชม หกเก้า หกสาม หกแปด หกสี่ หกเก้า หกสาม หกแปด หกสี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ โกะสี่มาดับห้าหกเกิดนะครับ เลิงสารนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้านะครับ มนุษย์ล่าฝันแอดน้ำนองนะครับ มนุษย์ล่าฝันแอดน้ำนองนะครับ เลขลอยลมโชยบนนะครับ ให้มานะครับ สามตัวให้มาห้าชุดนะครับ ท่านผู้ชม หนึ่งห้าหนึ่ง สามห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่ง อีกรอบนะครับท่านผู้ชม หนึ่งห้าหนึ่ง สามห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่ง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คิดว่าถูกก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับ ท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหน สำนักไหน นำไปลุ้นกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ยังอยู่กับมนุษย์ล่าฝันนะครับ แอดน้ำนองนะครับ เลขล่างเน้นเน้นตรงๆนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขล่างเน้นตรงตรงนะครับ สองตัวให้มานะครับท่านผู้ชม สองหก สี่หก หกหก แปดหก ศูนย์หก สองหก สี่หก หกหก แปดหก ศูนย์หก นะครับ เลขคู่แต้มคู่นะครับ ให้หลักสอง หลักสี่ หลักหก หลักแปด หลักศูนย์ หลักสอง หลักสี่ หลักหก หลักแปด หลักศูนย์นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ หมันๆ เฮงๆ ทุกทุกท่าน สวัสดีครับ